ลมแรงขนาดนี้กางยังไงไม่ให้ปลิว เดี๋ยวไปดูเทคนิคดีๆของน้ากันและ รีวิวลานกางเต็นท์ Safe Haven ที่หลายๆคนยังไม่กล้ามา
เป็น2ต้นนะครับในส่วนที่ รับลม
ดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้ทันที
มากนะครับ ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวไปชม
น้าก็เพิ่มเป็นเสาเอ
คลิปสั้นๆ
วิธีการกางแบบเสาเอนะครับ
กันเลย ใครอยากดูคลิปเต็มตามน้ามาได้เลย
ร้อน ลมแรงจนหนาวครับ หนาวเลยนะครับ แรงจนหนาว ครับเดี๋ยวเราเดินลงไปดูลานกางเต็นท์กันต่อนะครับก็ ลานด้านล่างนะครับก็มีทางรถเข็นแหละแต่ว่าก็จะเป็นเนินแล้วกันนะครับก็ขาลงขาเข็นลงอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ก็จะลำบากขาเข็นขึ้นหน่อยเพราะมันเป็นเนินเนาะนะครับ ลานด้านล่างนี้ก็ ที่น้าบอกนะครับมันก็จะเป็น ต้องเข็นของมาแล้วก็ยกของลงไป drop นะครับ ก็จะ ต้องยกของหน่อยถ้าใครที่ของเยอะก็จะลำบากนิดนึง แต่ก็ วิวด้านหลังนะครับก็จะมองดูสะอาดตานะครับ แล้วก็แสงสว่างของลานที่นี่นะครับค่อนข้างเพียงพอนะครับจุด ไฟก็ไม่สว่างจนเกินไปนะครับก็จะเป็น ไฟในส่วนของพลังแสงอาทิตย์ตรงนั้นนะครับก็จะมีเป็นจุดๆนะครับไม่สว่างมากจนรบกวนเราเวลานอนนะครับแต่ก็ไม่มืดจนเกินไปจนมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ และที่นี่ก็มีเต็นท์ให้เช่านะครับเต็นท์เขาจะกางให้นะครับเป็น ในเขาใช้เต็นท์เป็นตัวของสนามเดินป่านะครับเป็นJV เนาะ จะเป็นตัวนั้นนะครับสีดำ นี่ครับเต็นท์เช่าจะเป็นของสนามเดินป่าครับวิธีการอยู่กับ ลมแรงๆนะครับเต็นท์นี้นะครับ ก็แนะนำให้ต้องเปิดหน้าต่างนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะสู้ลมจนเกินไปนะครับแล้วมันอาจจะทำให้เต็นท์เรากระพือมากจนเกินไปก็ได้เลยนะครับเราต้องเปิดหน้าต่างไว้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น เขาจะมีจุด terrace นะครับเป็นเขาเรียกจุดยื่นไปชมวิวนะครับ ใหญ่ก็ตอกลงยากหน่อยนะครับแล้วก็ สมอหรือชุด ป้องกันลมที่เหมาะสมควรจะเป็น30เซนขึ้นไปนะครับไม่ควรต่ำกว่านั้นนะครับแล้วก็เชือกควรเป็นพาราคอตนะครับเนาะในส่วนของเสาก็ควรเป็นเสาที่แข็งแรงนะครับเนาะเต็นท์ก็หลักๆที่ลมได้ เกือบจะทุก รูปแบบแหละแต่ขึ้นอยู่กับเรา เขาเรียก set up มันถูกต้องไหมนะครับก็เช่นหนึ่งแล้วก็ขึงเชือกให้ครบทุกหูที่เขามีมาให้เนาะในส่วนที่น้าจะแนะนำก็เป็นทรง กระโจมนะครับกระโจมทรงนี้มันจะให้ลมผ่านได้ดีทรงตัว string bar ก็